ต่อไปเราจะสาธิตการทำส้มตำนะครับ
พ่อตำพ่อตำส้มตำแบบ
อันดับแรกคือคว่ำครกก่อนหนึ่งทีครับ
ค่ะ
สำหรับ ประสบการณ์ของแม่ค้าที่ก็800
โอ้ไม่ได้เอากระเทียมมา
ปีที่แล้วนะครับ ทำส้มตำให้พระอิศวรกิน พระอิศวรขี้แตกฮะเลยสาปเธอมาเกิดเป็นคน อันดับแรกใส่พริกกี่เม็ดครับ
5 เม็ดครับ
ใส่พริก5 เม็ดนะครับ5 เม็ดที่เผ็ดไหมครับ
เผ็ด <laughs> พริกเม็ดใหญ่
เผ็ดครับ โอ้ครับตอนนี้ลูกค้าก็ยืนแต่งตัวรอครับ ลูกค้าเอาส้มตำอะไรครับ
ส้มตำอร่อยค่ะ
ส้มตำอร่อย ตอนแรกก็โขลกพริกไปครับ
ไปกินส้มตำกับพระเอก
หลังจากนั้นทำอะไรครับ
ส้มตำหน่อยค่ะ ส้มตำอร่อยอร่อย
มาตามเร็ว
ค่ะ กับพระเอกตำเร็วๆเร็ว
หาครับหา
แม่จะไปตำส้มตำไปแล้ว
ให้ไม่เอามาตำส้มตำก่อนเลยไปนั่งกับป้าก่อน
ไปหาป้า
ก็อันนี้คือเป็นสูตรพิเศษครับถ้าไม่มีอันนี้จะ กินไม่ได้เลยครับ
ไปหาป้า
ปลาอ่อนเพลียนั่นเองครับ ของแท้ ต้องมีกลิ่น นงเดว
หนึ่งสองสอง
เป็นอะไร
ให้เปิดฟ้าหมอ
เดี๋ยวมีเสียง
ใส่มะเขือเทศเข้าไปครับ ขูดมีดหนึ่งครั้งครับ
ตลาดสื่อเนี่ยสีแสบบน ตลาดอยู่บ้านต้มแล้วมันเน่าอ่ะ
ครับใส่มะเขือเทศใส่นะครับ แล้วก็ลูกที่สองครับ สำหรับแม่ค้านี่ก็อดีตเคยเปิดร้านขายสเต็กมาก่อนนะครับ ฝรั่งกินแล้วบอกว่าไปขายส้มตำดีกว่าก็เลยเลิกขาย
เลย
<laughs> มะเขือครับ มะเขืออ่อนนะครับ
นี่เราเอาจานใหญ่มาใส่ส้มตำโดยเฉพาะ <laughs> โอ้โหท่านั่งของขวัญรอส้มตำอยู่ลูก
นี่คือลูกค้าครับ ค้ารอแล้วครับ หลังจากนั้นก็น้ำตาลทรายหนึ่ง ประมาณหนึ่ง
หนึ่งช้อน
ช้อน
ปลายช้อนก็พอเหรอ
มะนาว เป็นน้ำปลาครับ ใส่เข้าไปครับ
ล้างเกลือ
อันนี้คือสูตรเฉพาะครับ
ปลาร้าสองน้ำปลาหนึ่ง
ปลาร้า
ปลาร้าสี่
หนึ่ง แล้วก็มีปูครับปลาร้าครับ3ครับ แล้วก็4ช้อนครับ
แล้วก็สี่ช้อน
ส้มตำพวกนี้ต้องทำ2 คนนะครับเขาเรียกว่า
ไปแล้ว
เป็นทีม ส้มตำทีมครับ
มามามาก่อนก่อนก่อน
ไปเล่นน้ำกับพี่ธิดาปะเล่นน้ำกับเธอไปเลย
ตอนนี้ก็ เริ่มชิมครับ เราจะทำเครื่องก่อนนะครับ ถ้าเป็นกับข้าวอย่างอื่นเรียกว่าทำเครื่องเทศก่อน
พอยัง
มันเผ็ดมากมันไม่นัว
มันไม่นัวครับ
เอาปลาร้าใช่ไหม
มันไม่นัวครับเมื่อกี้สี่ไปแล้วครับนี่ใส่อีกครับ
แสดงว่า ปลาร้าไม่พอ
แสดงว่าปลาร้าไม่ถึงครับ มันอร่อยจากปลาร้าถุงนี้นี่เองครับ
พอแล้วพอแล้ว ไม่เป็นไร
โอ้ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วก่อนจะเจอมันเดี๋ยวถ้าเจอไหม
ถ้าเค็มก็ใส่เนี่ย
เสร็จแล้วก็ใส่มะละกอลงไปครับ ต้องให้เค็มนิดนึงนะครับเวลาใส่มะละกอเข้าไปมันก็จะพอดีครับ หน้าตาของ สูตรเด็ด ลูกเกจิครับสูตรนี้ เห็นไหมครับหน้าตาน่ากินมาก
ระวังร่วงนะลูก แต่สีปลาร้าน่ากินอยู่นะ
ครับ อันนี้ก็คือฤาษีบทยาก็ได้มาจากนี่แหละครับ
พอละ
เสร็จแล้วชิมครับ ไอ้ชิมที่มันชิมตรงไหนไม่ชิมครับไปชิมไอ้ที่มันอยู่ขอบ
อร่อยที่สุดละ
ครกครับ ไอ้ที่มันอยู่ในครกไม่ชิม
พอละ
พอแล้ว แต่ว่า อะไรครับพอแล้วนี่ครับ
ใช่ไหม
พอไม่ต้องทำอะไรแล้วพอแล้ว
ก็อร่อย
ครับเป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
ใช้ได้ค่ะสุดยอด
ปลาร้าต้ม
สุดยอดที่สุด
สุดยอดครับสุดยอด
แต่ว่ามันเผ็ดไปหน่อย5 เม็ดเผ็ด
เสร็จแล้ว
พริกแค่ 5 เม็ด
ขนาดนี้
พริก5 เม็ด
สุดยอดเอาใส่มาถุงเลย
เสร็จแล้วก็เก็บครับ ก็เสิร์ฟ
ดูวิธีการเทต้องแบบนี้ครับ
วิธีการเทครับ บ๊อบครับที่บ้านเรียกบ๊อบ หรือว่าคว่ำบ๊อบด้วยนะละ <laughs> โอ้ นี่ครับ
เลิศ
ก็เป็นส้มตำ อันนี้ส้มตำสูตรเลิงนกทานะครับ
ส้มตำ
ครับ สีสันครับ
พอแล้วครับ